Okay, let's go.
เออการบดอ่ะ แล้ว ไปจ้า
โอเคค่ะ
ค่ะ
ถามถึงความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะจริงว่าแต่ละคนเป็นแฟนคลับด้วยอ่ะพี่นัทก่อนได้เลยค่ะ
สำหรับนัทนะคะ ก็ถือได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงมหัศจรรย์อย่างที่นัทพูดไปนะคะคุณเลียเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราแล้วกันนะคะ จากที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าเขาคือใครเราฟังแต่เพลงได้แต่ยินเสียงเขาแล้วก็เห็นผ่านจากพวกเอ่อดิสนีย์อะไรต่างๆ
อืม
หรือว่า musical อะไรที่เราได้ยินแต่เราไม่ทราบว่าเป็นเสียงเขาพอเราได้มาศึกษาว่าผู้หญิงคนนี้เหรอ
อืม
และณเวลานี้ผ่านไปสามสิบกว่าปีแล้วที่เขายืนอยู่บนบนบนเวทีเนี้ยบนแบบวงการบันเทิงตรงนี้นะมันเรียนมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มหัศจรรย์มากแล้วนะเชื่อว่าตั้งแต่
อืม
day one จนวันเนี้ยคือแรงเขาไม่ตกเลยเขาทัวร์รอบโลกอ่ะเขาถือว่าเป็นศิลปินระดับโลกเพราะฉะนั้นแบบปลื้มใจดีใจมากค่ะแล้วก็เป็นชาวเอเชียด้วยประมาณนั้น
อ่ะอย่างดาวเราก็เป็นสายสายกับดิสนีย์อะไรอยู่แล้วเนาะเป็นยังไง
อ่า
แบบ
คือคือเราโตมากับเสียงของเขาโดยที่ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอได้รู้ว่าเขาแบบว่าแบบเป็นชาวเอเชียเหมือนกันแล้วก็เราได้ตามเขาเรื่อยๆจากการที่เขาได้มีโอกาสไปเล่นในในบรอดเวย์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายพอเราเข้าวงการ musical เหมือนกันได้มาร้องดิสนีย์ด้วยกันเราก็ยังรู้สึกว่าเราเห็นเขาเป็นไอดอลเสมอๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตัวหรือแม้กระทั่งการวางเสียงต่างๆที่เมื่อกี้เราคุยกันบนเวทีว่า ท่อเสียงของเขามันเชื่อมกันหมดโดยที่ไม่มีอะไรตะกุกตะกักเหมือนเขาไม่มี
ค่ะ
เสมหะไม่มีอะไรเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เลยรู้สึกว่าเราถ้าเราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตสักหนึ่งครั้งในชีวิตที่เป็นเขาอะค่ะมันจะต้องแบบกำไรมากๆมันจะต้อง glitter ในหูมันจะต้องมีความสุขมากๆแล้วยิ่งมันเป็นจริงๆแล้วเพลงเขาอะมันเป็นเพลงที่เราเติบโตมาด้วยกันจริงๆแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะร้องตามไปได้ถึงแม้ว่าจะร้องขึ้นเสียงสุดอาจจะตามแม่ไม่ได้บ้างบางทีแต่เราก็จะมีแบบอ่า
คุ้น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 ๆแหละ
sing along ไปได้ใช่ค่ะ
พี่แกงครับ
ครับผมเอ่อจริงๆแล้วต้องบอกว่าเพิ่งจะมารู้จักตอนที่เริ่มเข้าวงการละครเวทีกับรู้จักคุณแม่ที่แบบว่าโหย้อนกลับไปดูกี่งานก็คือสุดยอดทุกงานครับแล้วก็จะบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยอ่ะเพราะว่าโหไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบินไม่ต้องจองตั๋วแบบว่าเมืองนอกอ่ะคือ
อืม
มาถึงที่เลย
อยู่ ใช่คืออยู่ไทยนั่งอยู่บ้านสามารถกดออนไลน์แล้วก็มาเจอกับเอ่อคุณ Lea Salonga ได้เลยคือไม่รู้จะมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านขนาดนี้แล้วแล้วจะพลาดได้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้นแบบว่าโหห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่แบบคือเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมาอีกได้เมื่อไหร่
อืม
คือรับรองว่าใครที่ถือบัตรไปดูวันนั้นน่ะโหไม่ว่าบัตรจะมูลค่าเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเออคือมันจะเป็นแบบ memory ไปทั้งชีวิตของคุณเลยครับก็
ค่ะ
อย่างอย่างที่เขาบอกว่า once in a lifetime ครับหนึ่งครั้งในชีวิตมาฟังเสียงสดๆของ Lea Salonga ครับ
เห็นว่าเราอยากเป็นเจ้าหญิง เพลงไหนที่เป็นแกงส้มครับ
คือเอาจริงนะผมร้องได้ทุกทุกเพลง
ทุกเพลง
อ่าอาจจะไม่ถึงขั้นเอาวิกมาลอง แต่ว่าก็ใช้คำว่าเราชื่นชอบดิสนีย์อยู่แล้ว แล้วก็เออเอาจริงผมมาดูดิสนีย์เยอะ เยอะมากเยอะกว่าพี่ดาวอีก เอาจริงๆตอนที่พี่ดาวได้ได้เอ่อไป cast เอ่อเอ่อเสียงแจสมินใช่ไหมครับ ผมต้องเอาทุกเรื่องมาเปิดให้เขาดูว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะแจสมินนะ มีกี่ภาคอลา
ใช่ใช่
โค้ช
ดิน
เป็น
แกงส้ม
ใช่ครับ
โค้ชเป็นโค้ช
เอง
คือเอาโอเคแบบโอเคเราเราเราได้ภาคเอ่ออันนี้แต่ว่าต้องดูนะอลาดินมีกี่ภาคนะ คุณต้องดูให้ครบนะ ก็นี่แหละครับ เราก็เป็นโค้ชได้เพราะว่าประสบการณ์เรื่องดิสนีย์เราเยอะมาก
เป็นเจ้าหญิงตัวจริง
ครับผม
ค่ะคือแก้มก็ได้ยินชื่อของ Lea Salonga มาตั้งแต่ตัวเองน่าจะอายุประมาณสักสิบขวบได้ค่ะ แล้วก็เอ่อเห็นคลิปที่เป็นคลิปในตำนานของเขาตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จัก Lea Salonga เป็นคลิปออดิชั่นเรื่องมิสไซง่อนของเขาเขาอายุแค่สิบเจ็ดปี แล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่ได้เห็นนะคะ รู้สึกว่าอุ๊ยผู้หญิงเอเอเชียคนนี้ทำไมถึงแบบเสียงไพเราะขนาดนี้ เสียงใสเป็นแก้วขนาดนี้ แล้วยังไม่ใช่แค่ร้องเก่ง แต่ยังแสดงเก่งได้รางวัล Tony Award อีก แล้วก็โชคดีแค่ไหนที่เราเหมือนมีเขาเป็นศิลปินชั้นครูให้เราได้เรียนรู้เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะคะ แล้วก็วันนี้คือมาเล่นคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไป สิบห้าปี
ห้าปี
ซึ่งแก้มเองเนี่ยเคยมีโอกาสที่ได้ดูเขาแสดงคอนเสิร์ตแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้เล่นละครเวทีเรื่องซินเดอเรลล่าแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งผ่านไป พอมีโอกาสอีกครั้งก็รู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มค่าอีกแล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนมาดูกันให้ได้เลยค่ะครั้งนี้
เดี๋ยวรถขายของให้แล้วกันครับ วันวันที่วันที่เจ็ดมีนาคมนะครับห้ามพลาดเลยครับ มาเจอกับพวกเราได้ด้วยครับเพราะยังไงผมเชื่อว่าพวกเรามาแน่นอน แล้วก็จริงๆเริ่มขายตั๋วแล้วนะครับเอ่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะยังไงมาดูกันเยอะๆครับ สิบห้า ปีผ่านไปคุณแม่มาดูให้พวกเราดูอีกรอบหนึ่งคงรออีก สิบห้า ปีไม่ไหวอะครับ ผมว่าตัดสินใจมาดูเลยตั้งแต่รอบนี้เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ยังไงมาเจอกันมามี magical moment ด้วยกันนะครับ แล้วก็มาเป็นแฟนคุณแม่มาช่วยกรี๊ดคุณแม่ด้วยกันครับ
เจ็ดมีนาคมนะคะ ปีหน้านะคะ ปี
ปีหน้า
ยี่สิบเจ็ดใช่ค่ะ แล้วก็ไทยทิเก็ตถึงเยอะถูกเท่านั้นค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็เล่นที่ไอคอน
เออเล่นที่นี่ค่ะที่ One Bangkok เลย
วันแบงคอกวันแบงคอก
ที่อ่าใช่
ที่ One Bangkok Forum เลยค่ะ
ที่วันแบงคอกใช่
ก็มีแค่สามพันที่นั่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีแค่ one night only ครั้งเดียวนะ
ใช่
รอบเดียว
คะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ presale ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบเก้า เป็นต้นไปนะคะ ก็ขอให้รีบ presale ส่วน Public Sale ก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
นี
ครั่บผม
ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปยืนอยู่ข้างหน้า
ครับ
ใช
หนึ่งจุด่ห้า เมตรใช่
ถูกครับถูกครับ
เดี๋ยวก่อน คุณมั่นใจได้ไงว่าคุณจะซื้อบัตรทัน
นึกขิง
โอ้นั่นน่ะสิ
อย่างแรกเลย
เดี๋ยวเราต้องรีบ presale กันค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ แล้วก็ เรื่องเนื่องจากว่าเราเคยไปดูงานของแบบ The Showhopper มาเรื่อยๆแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ไว้ใจได้ครับ
แล้วยิ่งใช่ยิ่งการที่เขาบอกว่าเขาขนออเคสตรามา ยี่สิบเก้า ชิ้นนะคะ
อ่า
ใช่เล่นสดเนาะ
ลอง เล่นสดทุกอย่างมันจะต้องแบบดีมากๆแน่นอนก็ฝากคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะคะ กับ Thonburi Phanich Presents นะคะ Lea Salonga Live in One Bangkok ค่ะ
นะพูดวันอีกรอบได้ไหมวันสองพันยี่สิบ
เดี๋ยว ย้ำวันอีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคจ้ะ
เออ
วัน
สองพันยี่สิบหก
อ๋อ
วันที่เจ็ดมีนาคม
โอเคค่ะ
เชิญชวนอีกทีนะ
ค่ะก็อย่าพลาดนะคะวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก นะคะนี้นะคะ รีบจองบัตรกันค่ะเนิ่นๆนะคะ
เอเดี๋ยว insert
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
นะ
เรียบร้อยค่ะ
ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขออนุญาตภาพนิ่งนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ วิดีโอนะคะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ